สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาอัปเดตนะคะ พืชพันธุ์ธัญญาหารที่อยู่ในสวนดอกดาวเรือง by ตอเจริญทรัพย์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าปีนี้นะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปลูกอะไรไปแล้วบ้างนะคะ สวนเล็กๆพื้นที่แค่หนึ่งไร่กว่าๆ นี่คือบริเวณรอบๆนะคะ ดอกดาวเรืองนี่ตัดได้แล้วนะทุกคนได้สามมีดแล้ว มาเริ่มกันที่ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสวนกล้วยนะคะทุกคน กล้วยสารพัดสายพันธุ์เลย เยอะมากนะคะ จากที่แรกมีแถวเดียวนะทุกคน ตอนนี้คือขยายไปรอบสวนแล้ว ระหว่างที่พื้นที่ว่างๆ ระหว่างต้นกล้วยนะคะ ก็มีการปลูกมะเขือ คือถ้ามีแสงลอดเข้ามา ก็สามารถปลูกได้นะคะ ก็มีมะเขืออยู่สองชนิดด้วยกันเนาะ ปลูกแซมให้ต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงในช่วงที่เขายังเล็กๆนะคะ นี่ทุกคนใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามากนะคะ นี่ก็เป็นมะเขืออีกหนึ่งชนิดนะ นี่ค่ะ เป็นแถวไปเลยนะทุกคน หนุนยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้นะ ด้านหลังต้นกล้วยนะคะ ทุกคนจะเห็นนี่ ต้นมะละกอค่ะทุกคน มะละกอเยอะมากนะคะ ก็เหมือนเดิมเนาะ ปลูกไว้ติดริมรั้วเลยนะคะ แล้วก็มีต้นกล้วยเป็นพี่เลี้ยงช่วงที่เขายังเล็กอยู่นี่ ตอนนี้เริ่มจะติดดอกแล้วนะคะ ใกล้จะได้ผลผลิตแล้วเนาะ สำหรับมะละกอนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ทุกคนหนุนยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ สำหรับต้นกล้วยนะ ขยายจากแค่ไม่กี่ต้นนะคะ ตอนนี้มีหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าตัวนี้เป็นกล้วยอะไรนะ ไปแอบดูกันนะคะทุกคนนี่ค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นกล้วยหอมทองนะ ถ้าเดาไม่ผิดนะทุกคนมันยังเขียวอยู่เราดูไม่ออกเนาะ นี่ที่ห่อไว้นี่คือกล้วยนะคะ หน่อเยอะมากนะทุกคน ช่วงนี้คือแตกหน่อเยอะมาก นี่ค่ะ มะนาวก็มีนะทุกคน นี่ก็อีกหนึ่งชนิดนะ แต่เราไม่รู้จักชื่อนะทุกคน อันนี้มะละกอนะคะ นี่ด้านหลังก็เป็นมะเขืออีกแล้วนะคะ คือใช้พื้นที่ได้คุ้มมากๆนะคะทุกคน และนี่ก็คือ นางเอกของสวนนะคะ ดอกดาวเรืองนะคะ ชื่อสวนก็คือสวนดอกดาวเรือง by ต่อเจริญทรัพย์อยู่ที่จังหวัดยโสธรนะคะ ตัดได้สามมีดแล้วนะ อายุหกสิบวันนะคะ ดอกใหญ่มากทุกคนค่ะ ติดกันนะคะ นี่ แมงลักนะ ปลูกแซมนะคะ ส่วนตัวนี้บานไม่รู้โรยนะคะ หรือเขาเรียกดอกสามปี ส่วนด้านข้างนะคะ อีกด้านหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นมะละกอนะคะ แต่ว่าเป็นมะละกอติ่งเนาะเขาเรียก เขาไม่ได้ตัดทิ้งนะคะ เดี๋ยวก็จะมีวิธีการทำให้เขากลับมาออกลูกได้ และนี่ก็คือกะเพรา กะเพรานี่สูงกว่า สูงกว่าแอดมินอีกนะ ต้นกะเพราคือสูงมาก ตัวนี้น่าจะเป็นพวกเบี้ยที่เขาหล่นๆมาด้านล่างนะคะ นี่พริกก็มีนะคะ พริกนี่ยังรอดมาได้นะ เพราะช่วงที่ปลูกนั้นเจอภัยแล้ง คือแล้งจัดๆนะคะ อันนี้ก็มะละกอ นี่ก็บานไม่รู้โรยนะคะทุกคน นี่กะเพราอีกแล้ว ผักสวนครัวคือเยอะ เยอะจริงๆนะคะส่วนนี้ แล้วตัวนี้จะเป็นแคเตี้ยนะคะ ดอกแคใกล้จะออกดอกแล้วนะ ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยว ต้นมันป่าทุกคน พี่เขาบอกว่าเป็นต้นมันป่า ตอนกิ่งมาหรือยังไงนี่แหละ เอามาชำแล้วติดดอกแล้ว ติดใบละ ตัวนี้ก็เป็นแคเตี้ยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมีตะไคร้นะคะทุกคน แล้วก็ใบยี่หร่าอยู่ข้างหลังนะ นี่ตะไคร้ ขุดขายไปเยอะมากแล้วนะคะ นี่ก็กอใหญ่ๆเลย คือเยอะมากทุกคน เป็น แทบจะไม่ใช่สวนดอกดาวเรืองแล้วทุกคนดู โน่นด้านหลังเป็นต้นยี่หร่านะ ตัวนี้ก็จะเป็นขาเนาะ ผักแพรวค่ะ ผักแพรวก็มี อันนี้เป็นกล้วย มาจากกำแพงเพชรนะทุกคน กล้วยไข่กำแพงเพชร ส่วนตัวนี้จำไม่ได้แล้ว เจ้าของสวนบอกอยู่แต่เราลืม ตัวนี้ก็เป็นกะเพราที่ตัดนะคะทุกคนนี่มะละกออีกแล้วนะคะ กะเพราที่ทำสาวใหม่นะ คือคือตัด แต่งกิ่งนะคะ บางส่วนก็คือตัดไปขาย นี่คือต้นที่สูงนะคะ ที่ไม่ได้ตัดก็จะสูงขนาดนี้เลย พวกนี้ได้ทำการตัดไปขายเรียบร้อยแล้ว โซนทางนี้ก็ยังเป็นกะเพราอยู่นะคะ ด้านหลังก็มะละกอนะ นี่ค่ะร่องรอยของการตัดไปขาย มีมะละกอ มีกล้วย กล้วยกับมะละกอนี่คือแทบจะรอบสวนนะคะ ตัวนี้จะเป็นถั่วดินนะคะทุกคนนี่ อ่ะ อันนี้มาดูข้างๆก่อน นี่มีมะนาวด้วยนะคะ สำหรับต้นนี้นี่คือลูกท้อนะทุกคน ต้นท้อ นี่มะนาว อันนี้ตะไคร้ นูนกล้วยอีกแล้วค่ะ ฝรั่งด้วย ต่อมาก็จะเป็นชะอมนะคะ ที่เพิ่งตัดตกแต่งไปเนาะ นี่นะคะ กล้วยอีกแล้วนะ คือทุกอย่างอยู่ในสวนนี้คือกินได้เกือบทั้งหมดแล้ว ยกเว้นดาวเรืองนะคะ อันนี้ใบสะระแหน่นะคะ ตัวนี้เป็นฟักทองค่ะทุกคน ฟักทองมีอยู่สี่หลุม นี่คือต้นฟักทองนะคะ เพิ่งลงได้ไม่นานเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรนะ บลูเบอร์รี่เหรอ หรือมันเบอร์รี่อะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนจำไม่ได้แล้ว นี่ค่ะ ต้นกล้วย ต้นอ้อย มีเกือบทุกอย่างค่ะทุกคน นี่ อันนี้กล้วยต้นนี้สูงมากทุกคนดู แล้วก็ให้ออกออกเครือเยอะมากนะทุกคน ประมาณสี่ สี่เครือได้นะคะ ต้นนี้ก็เป็นมะละกอนะคะ นี่ต้นสองต้นนี้พี่เขาบอกว่าเมื่อก่อนมันเป็นบอกฮุงติงก็คือมีแต่ดอกนะคะ เขาปล่อยไปนานๆจนมีลูก ตอนนี้คือมีลูกแล้ว คือนานมากนะทุกคน นี่มะละกออีกแล้ว นี่ก็มะละกอมีหน่วยแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะคะทุกคน เป็นถั่วเนื้อนะ พี่เขาบอกว่าเป็นพันเนื้อที่แบบตำแบบแน่นๆเลยนะคะ เนื้อแน่นๆเลย กำลังเลื้อยขึ้นค้างเลยนะคะ นี่ ติดกันนะคะ จะเป็นแปลงหอมนะคะ หอมแบ่ง ตัวนี้เป็นหอมแบ่งเนาะ ต่อกันก็จะเป็นใบแมงลักค่ะทุกคน แมงลักเหมือนเดิมเลย เต็มแปลงเลยนะคะ ติดกับแมงลักนะคะ ก็จะเป็นข้าวโพดค่ะ เป็นแปลงข้าวโพดอีกสองแถวนะคะ ระหว่างแถวเดี๋ยวพี่เขาจะเอาพริกมาแซมนะคะ รอต้นพันธุ์อยู่ ตัวนี้จะเป็นกระเทียมนะคะ ทุกคนแต่ยังไม่งอกนะ ส่วนที่คลุมผ้าไว้นี่เป็นผักสลัดค่ะ เบี้ยผักสลัดที่เพิ่งเอามาลงนะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าหนาวลมแรงแดดจัดพี่เขาเลยพรางแสงให้นะคะ ส่วนแปลงนี้จะเป็นต้นอ่อนทานตะวันนะคะทุกคน นี่ ต้นทานตะวันกำลังเจริญเติบโตเลย เพิ่งลงแปลงได้ไม่นาน ส่วนแปลงนี้จะเป็นถั่วดินนะคะ เอามาต้มเนาะ แล้วก็ข้าวโพดนะคะ ปลูกแซมกันถั่วนี่ใกล้จะได้อายุในการเก็บแล้วนะ เดี๋ยวก็จะเก็บแล้วนะคะ เพราะว่าเมล็ดเริ่มเต็มแล้ว นี่คือข้าวโพดนะคะ ที่ปลูกแซมกันนะ ใช้พื้นที่ได้เป็นประโยชน์มากๆทุกคน อย่างที่บอกนะ สวนดอกดาวเรือง by ตอเจริญทรัพย์นะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้ดอกดาวเรืองนะ ช่วงนี้มีนะคะ แปลงนี้จะเป็นแปลงที่ทันออกพรรษาพอดีนะ นี่ ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นแปลงที่เตรียมไว้วันลอยกระทงค่ะทุกคน อายุ ยี่สิบ วันได้นะคะ แล้วก็เด็ดยอดเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังแตกยอดใหม่เต็มเลยนะ แตกไวมากๆทุกคน แล้วก็รุ่นนี้แข็งแรงมาก ดูต้นดิสวยมากเลยนี่นะคะ พื้นที่รวมๆนี่ก็จะประมาณนี้นะคะ บริเวณพื้นที่เนาะ ใช้พื้นที่ได้คุ้มค่ามากนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะคะทุกคนนี่ ด้านหลังนี่ ปลูกหลายอย่างมากทุกคน เราก็ยังไม่รู้นะว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ มาดูด้านในสุดก่อนนะคะ ด้านในก็จะเป็นต้นกล้วยข่า แล้วก็มะละกอนะคะ นี่ออกปลีใหม่แล้วนะคะ มะละกอก็มีหลายรุ่นนะ บางรุ่นก็เพิ่ง เพิ่งเริ่มโตใช่ไหม อีกรุ่นหนึ่งก็ให้หน่วยแล้วนะคะ ให้ลูกแล้ว นี่นะคะ นี่คือออกลูกแล้วนะคะ มะเขือก็ยังมีนะทุกคนน่ะ ยังแซมอยู่เลย เยอะมาก ส่วนแปลงนี้จะเป็นยอดของดอกดาวเรืองที่ทำการเด็ดมาจากแปลงข้างๆกันนี้นะคะ พี่เขาเอามาปักชำช่วงนี้มันเจอแดดเนาะ น้องยังไม่ฟื้นตัวนะคะ ก็เลยเหี่ยวอยู่นะ ก็ถ้าถามว่าเปอร์เซ็นต์ติดไหมติดนะคะ เพราะว่าพี่เขาทำมาหลายรอบแล้วเนาะ นี่ค่ะ มะเขืออีกแล้วนะทุกคนนี่ ช่องนี้จะเป็นพวกฟักแฟงนะคะ ทุกคนเราก็ไม่รู้ว่าอะไรบ้าง เราจำไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเจ้าของสวนไม่อยู่นะคะ นี่ก็จะพาเข้ามาดูข้างในเนาะ วิธีการจัดซุ้มนะคะ สวยงามเนาะ แล้วก็ทำไว้เพื่อที่ว่าจะได้ใช้งานหลายๆรอบนั่นเองนะคะ นี่เขาจะทำให้เลื้อยขึ้นไปด้านบนนะคะ หลังจากนั้นเวลาเขามีหน่วยอะลูกมันอะก็จะห้อยลงมาด้านล่างนะคะ เราก็จะเป็นซุ้มสวยๆบังแดดได้ด้วยนะคะ ก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะ เอาไปต่อยอดได้นะทุกคนนี่ ในนี้ก็จะมีพวกบวบพวกอะไรคือหลายอย่างนะ ถ้าใครดูออกนะคะ ตอนเล็กๆนะคะ คอมเมนต์มาได้นะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นผักชีนะ ถ้าถ้าเดาไม่ผิดนะคะ น่าจะเป็นผักชีนะต้นนี้นะคะ ก็มีการขึงสแลนให้ด้านฝั่งตะวันตก เพราะว่าตอนบ่ายแดดร้อนมากนะคะ ก็บังแดดด้วย พรางแสงให้ด้วยเนาะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็อีกช่องหนึ่งนะคะ ซุ้มก็จะมีอยู่สองช่องนะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเชือกนะคะ ที่ใช้ในการรัดฟางก็เอามาไว้สำหรับเกี่ยวพวกเถาของเขานั่นเองนะคะ เอาไว้มัดเถา นี่กำลังเจริญเติบโตกำลังจะเริ่มเลื้อยเลยนะคะ ทุกคนนี่ เดี๋ยวรอให้พวกเขาเหล่านี้โตแล้วก็มีลูกนะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูว่ามันคืออะไรบ้างนั่นเอง ทุกคนจะได้เห็นลูกของเขานะคะ ตอนนี้เราดูไม่ออกจริงๆนะคะ นี่ ซุ้มสวยนะคะ เห็นไหม เผื่อมีใครแบบอยากไปทำตามนะคะ เป็นไอเดียในการเอาไปต่อยอดได้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ